ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 66 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
เมื่อเวลาผ่านไป อหิงสกะกุมารได้เจริญเติบโตขึ้นมารดาบิดาจึงได้ส่งไปศึกษาศิลปวิทยาอยู่กับท่านอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักศิลาอหิงสกะเป็นคนดีเชื่อฟังคำของอาจารย์จึงเป็นที่รักใคร่ของอาจารย์พวกศิษย์ทั้งหลายพากันริษยาปรึกษากันในการที่จะทำให้อหิงสกุมารแตกคอกันกับท่านอาจารย์โดยพยายามพูดให้ท่านอาจารย์เข้าใจผิดว่าอหิงสกุมารมีจิตคิดร้ายต่อตัวท่านอาจารย์ซึ่งในท้ายที่สุดท่านอาจารย์ก็หลงเชื่อดำริว่าจำเป็นแล้วว่าเราจะต้องเอาชีวิตของอหิงสกะเสียก่อนแต่แล้วท่านก็กลับคิดได้ว่า หาก เราเป็นผู้ลงมือเสียเองคนทั้งหลายย่อมเอาไปกล่าวโจทย์ขานกันไปทั่วกันว่าท่านอาจารย์ทิสาปาโมกข์ทำร้ายลูกศิษย์ที่มาร่ำเรียนในสำนักของตนต่อไปคงจะไม่มีใครมาศึกษาในสำนักของเราอีกต่อไป นั่นเป็นเหตุให้เราจำเป็นจะต้องหาอุบายเพื่อยืมมือให้คนอื่นลงมือแทนเรา เมื่อคิดได้ดังนี้แล้วจึงเรียกให้อหิงสกะเข้ามาหาแล้วกล่าวขึ้นมาว่าในตอนนี้เธอนั้นร่ำเรียนศิลปวิทยาจนใกล้จะสำเร็จแล้ว ขอเธอจงไปต่อสู้เพื่อเอาชีวิตคนมาให้ครบ 1,000 คนเมื่อนั้นเธอก็จะเรียนได้สำเร็จ หลังจากที่ได้ฟังดังนั้นอหิงสกะกุมารก็กล่าว ขึ้นว่าข้าพเจ้านั้นถือกำเนิดในตระกูลที่ไม่เบียดเบียนผู้ใดข้าพเจ้าไม่สามารถเอาชีวิตของผู้อื่นได้ ท่านอาจารย์จึงกล่าวตอบว่า แต่ถ้าหากเธอไม่เอาชีวิตผู้อื่นให้ครบ 1,000 คนเธอก็จะไม่สามารถสำเร็จการศึกษาศิลปวิทยาได้ อหิงสกะคิดว่าเมื่อท่านอาจารย์ผู้ซึ่งเป็นคนที่เขาเคารพบูชากล่าวย้ำขึ้นมาเช่นนี้แล้วคำกล่าวของท่านน่าจะเป็นความจริง ด้วยความรู้สึกที่ตัวเขาเองก็อยากที่จะสำเร็จในการศึกษาศิลปวิทยาจึงตอบรับคำแนะนำนี้ของท่านอาจารย์ ต่อมาอหิงสกะจึงออกเดินทางจากสำนักศึกษากลับมายังป่า ชาลินีในแคว้นโกศลพร้อมด้วยอาวุธคือดาบและธนู จากนั้นก็ซุ่มรอคนอยู่ในราวป่า เพื่อดักสังหารเอาชีวิตของผู้คนที่เดินทางผ่านไปมาในบริเวณนั้นเสีย แล้วจะทำการตัดนิ้วมือของผู้ที่ถูกตนสังหารลงไว้เพียงนิ้วเดียวในแต่ละคน จากนั้นก็นำมาร้อยเป็นพวงมาลัยใช้คล้องคอ เพื่อที่ตัวเขาเองจะได้รู้ว่าตนนั้นได้เอาชีวิตคนไปเป็นจำนวนเท่าใดแล้ว ในการนั้นเหล่ามวลชนจึงได้ขนานนามให้อหิงสกะใหม่ว่าองคุลีมานโจรหรือโจรผู้มีนิ้วมือร้อยเป็นพวงมาลัยชาวบ้านหรือผู้ที่มีหลักแหล่งอยู่แถวชายป่าต่างก็พา กันอพยพเข้าไปอยู่ในกรุงสาวัตถีแล้วเข้าไปกราบทูลร้องทุกข์กล่าวโทษในเรื่องขององคุลีมานโจรต่อพระราชาพระเจ้าปเสนทิโกล ต่อมาท่านปุโรหิตและนางมันตานีทราบเรื่องนี้เข้าก็แน่ใจได้ว่าโจรร้ายผู้นี้ที่เป็นผู้กระทำเหตุการณ์ร้ายอันน่าหวาดกลัวนี้น่าจะเป็นบุตรของตนเป็นแน่แล้วด้วยความรักของผู้เป็นมารดานางมันตานีก็ได้รีบออกเดินทางจากกรุงสาวัตถีไปตามหิงสกะบุตรของนางทันที เพื่อที่จะไปเตือนให้เขารีบหลบหนีจากราชภัยที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะก่อนที่พระราชาอาจจะยกกำลังมาปราบปราม โดยในก่อนหน้า นี้นั้นองคุลีมานเองก็ได้กระทำการสังหารผู้คนมาแล้ว 999 คนเหลืออีกเพียงแค่รายเดียวก็จะครบจำนวน 1,000 คนตามคำกล่าวของท่านอาจารย์ทิสาปาโมกข์ที่เมืองตักศิลาเวลาใกล้รุ่งของวันนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงใช้พระญาณตรวจดูสัตว์โลกทรงเห็นองคุลีมานปรากฏขึ้นในข่ายพระญาณ พระองค์มีพระดำริว่าหากเราไปโปรดความสวัสดีย่อมมีแก่โจรร้ายนั้นด้วยว่าเมื่อโจรร้ายนี้ได้ฟังคำของเราแล้วองคุลีมานจะออกบวชในสำนักของเราแล้วจะสำเร็จได้อภิญญาหกอันมีหนึ่งอิทธิวิธาหรืออิทธิวิธิความรู้ที่ทำให้แสดงฤทธิ์ต่าง ต่างได้ 2ทิพโสตญาณที่ทำให้มีหูทิพย์ 3เจโตปริยานญาณที่ให้กำหนดใจคนอื่นได้ 4ปุเพนวาสานุสติสติญาณที่ทำให้ระลึกถึงชาติได้ 5ทิพจักขุญาณที่ทำให้มีตาทิพย์ 6อาสวัคยานญาณที่ทำให้อาสวะสิ้นไป แต่ถ้าหากเราไม่ไปโปรดโจรร้ายผู้นี้จะสังหารเอาชีวิตของมารดาแล้วตกไปสู่อเวจีมหานรกภูมิ จากนั้นในเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จเข้าไปบิณฑบาตยังกรุงสาวัตถีหลังจากเสด็จกลับจากบิณฑบาตแล้วพระองค์ทรงเก็บเสนาสนะทรงครองผ้าและเสด็จดำเนินไปยังป่าชาลินี ที่ องคุลีมานโจรร้ายกำลังคอยซุ่มดักรอคนอยู่